น้ำตั้งแต่ตอนแดงตอนที่เขายังเล็กที่บ่เรื่องนังนอ สองเขา น้ำกันอมกองติงกระป๋องคนแง่จะพ้นแต่ลอเทียง ลงพี่ยังกันเลี้ยงคู่จูจีหักกันมาหลายปีที่บ่มีวันเลือน ลงเฮือนละเพื่อนชนเดินเตะมาคักหลายเด้ถูกใส่เก๋จังเลย เจ้านาได้แต่มองเฉยๆใจคิดอยากลบเธอบอกลาเอ่ยมาจาก เจ้านา
หลอกสำไรน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายมีภรรยาเป็นโซ่ผัวเขาเมียอายสินำมาก็เอาผัวไผเป็นเป่าใส่ตาจนอายตายนะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้ เอ้ย ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบ้าใจบ้ารับรับรอรอรอมามันเอ้ยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปาเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้อายเอ้ยเต้าไปปาเมียมา
ไม่ฟังพิธีกรแล้วหนึ่ง <laughs> เต้นโดยไม่ฟังพิธีกร
โอเค
ขออย่าปิด
เฮ้ย เออ ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะแบ่งเราเท่าไหร่
ยังสนุกกับการเต้นอยู่ ตอนเนี้ย
เงินรางวัลโอ้โหสุดยอด รางวัลที่1 1,000 บาท รางวัลที่2 700 บาท รางวัลที่3 500 บาท รางวัลที่4อะไรนะ ไม่ได้ครับ คนที่ยังไม่ลงคะแนนนะครับดูได้ว่าใครคะแนนเบอร์ไหนเบอร์ไหนยังมีอยู่
ยังมึนอยู่ยังมึนอยู่
แล้วอย่าลืมเรามีขวัญใจ TWJ นะครับ1รางวัล ขวัญใจ TWJ 1รางวัล500 บาท นะครับชอบใครรักใคร จิ้มไปเลยฮะเขาไม่รู้หรอกเราแอบชอบเขาอยู่ ใช่ไหม เราแอบชอบเขาอยู่เขาไม่รู้ว่าเราแอบชอบเขาอยู่ เราจิ้มไปเลยเพราะสุดท้ายเขาดูที่คะแนนนะฮะ1 2 3 4 5ใครยังไม่เคลียร์ ดู ใครเป็นคนใครไม่ใช่คนดูกันตรงนี้เลยนะครับผม
ไม่คนกลายเป็นวิญญาณหลุดโลกไปแล้วครับ
เดี๋ยวระหว่างรอแป๊บนึงฮะเดี๋ยวระหว่างนี้เราจะคั่นรายการโดยการจับฉลาก ตอนนี้ฟรีสไตล์ก่อนขอเสียงเพลงขึ้นอีกนิดนึงครับผม มันคือทางของเรา
สาวสาวบิ๊กเอลย่อไว้โชว์ไว้
ไปไปไป ใครไม่เต้นอาจจะมีผลกับคะแนนนะครับ ต้องเข้าใจ
ร้อนหน่อยชาร้อนหน่อยชา
ไป เฮ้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 
วันนี้ต้องคิดแค่ อยู่กับผมในรอบนี้กับดีเจไข่หวานกันแล้วกันนะจ๊ะ เฮ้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  สาวสวยคนไหนยังไม่มีผัวส่งเสียงดังๆหน่อยเว้ย มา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 
ดู
อ่ะ ดับละกลางดับแล้ว
ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะฮะพวกเรารถแห่ยับ
1 2 3 4 5โอเค
บอกให้กับพี่น้องชาวหนองหานอุดรธานีด้วยเด้อ เฮีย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 
ไอเต็ด
ฉันรักเขาแล้วมันบลุง
เดี๋ยว
มาลักบักฮุงเด้อมันจังได้ตั้ม วัวแล้วก็ไป เฮียเฮีย
เผายุ่ยไปแล้ว
เลย ใครที่ยังไม่ลงคะแนนนะครับลงคะแนนได้เลยนะครับ
สาวๆคนไหนมีดีเอาออกมาโชว์ในรอบนี้นะจ๊ะ ย่อ เจ้าสาวรอดไว้รอดไว้ใส่เอวใส่เอว
ก้มลงแล้วเดี๋ยว สภาพไม่ว่าไหว ยังได้กินไปหรอ ฮะกินเหล้าไปนี่
โอเค ขอโทษด้วยครับมีคนเตะปลั๊ก
เอา
ออกไปครับออกไป
ชนก็แตกดิ
รปภครับรปภ ขอเชิญนะครับรปภเชิญนะครับเชิญครับรปภเชิญครับรปภเชิญครับเชิญครับ ขอเชิญผู้ประกวดเดี๋ยวเชิญไป ระหว่างรางวัลถัดไป รางวัลถัดไป ได้แก่โอ้โห ไอ้ยะละกะ นี่มันคือผ้าเช็ดตัวบวกแก้วน้ำใครที่ยังไม่อาบน้ำและไม่ค่อยได้ กินน้ำนะครับรับไป คนที่ได้คือ ตันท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 ันพีดี นาย ชัย มงคล ยินดีด้วยครับยินดีด้วยโอ้โหคุณเป็นผู้โชคดีมากเลยครับคุณจะได้อาบน้ำแล้วก็ได้ดื่มน้ำนะต่อจากนี้ไป แต่คุณไม่เคยอาบน้ำใช่ไหมคุณได้ผ้าเช็ดตัวไป
ดูก็เมียอีก
สุดยอดคุณ ได้จ้าได้ ยาดองที่คุณถนัดเลย รางวัลถัดไป โอ้โห รางวัลนี้มันคือไม่ผมดังปะเนี่ย หม้อหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าว เลขที่ออก PD โอ้ยนายทองขี้เหร่ นายทองขี้เหร่ ใครบอกว่านายทองหล่อผมค้านนะนายทองขี้เหร่ครับคนนี้ แล้วก็หุงข้าวให้ลูกให้เมียกินด้วยนะขอร้อง นายทอง รางวัลถัดไป มันคือ ทัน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  เสียบปุ๊บร้อนปั๊บ เสียบปุ๊บร้อนปั๊บค่าไฟไม่ต่ำกว่า300ใครได้เครื่องนี้ไปบอกเลย คนที่ได้คือ ไม่ไปไหน ไม่ไปไหนไม่ยังอยู่ ขอดูชื่อก่อนใครพี่เมื่อกี้ยังไม่เห็นเลย เมื่อกี้ใคร ใครนะพี่ แลมโบ้ แลมโบ้ แลมโบ้โอ้ยแลมโบ้ของเรานี่เองนะครับ1 2 3 4นี่คือแลมโบ้นะครับอาโน อาโน นี่คือแลมโบ้ สุดยอดครับผม อุ่นน้ำกินด้วยนะ รางวัลต่อไป มันคืออะไรครับ หมอนนะครับใครที่เข้าบ้านดึกนะครับไม่ค่อยนอนกับลูกกับเมียคุณรับไปนะครับคุณเข้ารับดีไปคุณจะหลับแบบสบาย คนที่ได้คือ PL ใครเดี๋ยวพี่ โอ้ ไปไหนก่อน
ไปไหน
คุณสมพร
พี่โบ พี่
คุณมารับหมอนไปนอนกับแฟนด้วยนะครับผมรู้ว่าคุณไม่ค่อยนอน คุณไม่ค่อยนอน พักผ่อนให้เยอะนะจ๊ะ
สมพลหรือสมพรวะ
โอ้ยผัวผมกอด เจ็บแล้วจำจำแล้วทำนะครับผัวไม่กอดมันเป็นเรื่องใหญ่ ได้แก่ เอาเนี้ยเก้าอี้นั่งสองนั่งสามนั่งสี่แต่ถ้านั่งให้ดีต้องนั่งสี่คน อันนี้เก้าอี้เนี่ยเก้าอี้ต้องนั่งสี่คน นะครับสายแคมปิ้งตอนนี้กำลังมาอากาศกำลังได้ คนที่ได้คือ ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ เก้าอี้ออกแล้วหนึ่งนะเก้าอี้ออกแล้วหนึ่ง PU
ไปอีกแล้ว
ไม่ผมดังไหมคุณ ละวิวันนะ เฮ้ยเดี๋ยวเก้าอี้เรารับ เก้าอี้เรารับไซนี้ไหม พี่ขอโทษนะถ้าเก้าอี้มันแบบไม่ตอบโจทย์เธอ พี่ขอโทษพี่ขอโทษนะถ้าเก้าอี้มันไม่ใช่เธอแลกเปลี่ยนกับทุกคนได้ในตรงนี้ เธอนั่งให้สบายใจ อย่าขย่มมาก พอแรง ก็โอเค คุณจะเปลี่ยนเก้าอี้นี้ไหม อะคุณเปลี่ยนเก้าอี้นี้ไหมได้นะได้เก้าอี้ ว้าย ผมขอโทษนะพูดไปเยอะซะด้วย คุณอนุชา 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 ต่อไปนี้คุณอนุชาจะเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนมีระเบียบวินัยเสื้อผ้าชั้นล่างรองเท้าชั้นบนกางเกงชั้นล่างเสื้อ โอ้ยินดีด้วยครับยินดีด้วย รางวัลถัดไป สายบันเทิงสายบันเทิง สายบันเทิงลำโพง18 นิ้วอย่าเปิดดัง รบกวนชาวบ้านเขา รบกวนชาวบ้านเขาขอร้องให้เปิดเบาๆลำโพงนี้มีชื่อว่า คุณ อ่านว่าอะไร เทือนอะไร เทือนก้องไม่ใช่ถ้าผิดขออภัย เทือนก้อง คุณเทือนก้องคุณเทือนก้องคือไง อ๋อ เปิดเพลงเต้นกับเมียทั้งคืนแล้วครับวันนี้ คุณเทือนก้องยินดีนะครับ ว้า ขอร้องให้ โอ้ยชื่อมันยาวมากนายโทน นายโทน สระโอทอทหารนอหนูอ่านว่าโทนอ๋อ คุณไม่ต้องนอนเสื่ออีกต่อไปคุณมีที่นอนแล้ว แต่ขอร้องซักด้วยนะครับ ซักด้วยนะคุณอย่านอนแบบให้ขึ้นเห็ดก็ไม่ใช่นะครับ กี่รางวัลแล้วครับเนี่ย ต่อไป